คือเปิดตามอารมณ์เจ้าของร้าน
ประมาณนั้นแหละ
สถาปนิกที่ทำอาหารได้นิดหน่อยขึ้นมาเลยเฮ้ยน่าสนใจว่ะเราก็คือมาบุกบ้านชาวบ้านเขาเนาะ ให้เขาแบบ ให้เขาแบบทำอาหารให้เรากิน ซึ่งร้านเขาก็คือเปิดไม่ปกติเนาะ
เปิดเป็นปกติครับ
คือเปิดตามอารมณ์เจ้าของร้าน
ประมาณนั้นแหละ
แล้วฉันก็ถือวิสาสะเนาะเข้ามาถึงในครัวแล้วก็ชวนเขาคุยถามว่าวันนี้จะได้กินกี่โมงชวนเขาคุยนั่นแหละเนาะ
เอ้า
พอชวนเขาคุยอยู่นะ
<laughs> วีด้วยว่าจะได้กินกี่โมง
อ่ะแต่ประเด็นคือบุกครัวเขาอะ
ครับ
ยังไม่แนะนำเลยว่ามาที่ไหนอย่างไรชื่อร้านอะไรก็ไม่ได้พูด งงปะอ่ะฉันว่าฉันให้พี่แบรดเขาได้รังสรรค์อาหารให้เรากินก่อนเพราะถ้าชวนคุยฉันว่าเย็นนี้
ก็จะไม่ได้
ก็ยังไม่ได้กินค่ะเพราะว่าพี่แบรดคือพอฉันชวนคุยพี่แบรดก็คือคุยเรื่อยจริงๆพี่แบรดเป็นคนที่อาจจะดูเหมือนเงียบๆไม่เริ่มต้นคุยถ้าชวนคุยปุ๊บพี่แบรดจะไม่หยุด
ใช่ คุยเรื่อยครับคุยเรื่อย เยอะ
คือถ้าเกิดถามพี่แบรดจะตอบไปเรื่อยจะไม่มีการไต่ไมค์
เหอะ
ถูกปะโอเคได้พี่แบรดทำก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครับพี่แบรด สวัสดีครับคุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับวันนี้พามาบุกครัวของแบบ สถาปนิกที่ทำอาหารได้นิดหน่อย หรือเชฟที่ออกแบบบ้านนิดหน่อยกันแน่ฮะ
เออ สถาปนิกที่ออกแบบบ้านได้นิดหน่อย
อ่ะแล้วอาหารล่ะแล้วอาหารล่ะ
อ่ะทำออกมาทำอาหารได้นิดหน่อยด้วยทำอาหารได้นิดหน่อยด้วย
อ่ะ อยู่กับพี่แบรดนะครับ Top ทรี MasterChef Thailand Season ห้าครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ก็ มาบุกบ้านพี่แบรดเนาะก็คือร้านนี้อยู่ตรงถนนลาดหญ้าเนาะชื่อร้านว่า
ชื่อ koru ครับ
koru
koru
koru นี่เป็นสัญชาติญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือไม่ใช่หรือไง
อ่าไม่ใช่สัญชาติญี่ปุ่นครับแต่ว่าเป็นสัญชาติ Polynesian ครับ
What does it mean Polynesian?
<laughs> Polynesian คือกลุ่มคนกลุ่มประเทศที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกก็จะมีนิวซีแลนด์มีซาโมอันมีพวกนี้อยู่
อ๋อ
ใช่
koru ก็คือแปลว่า
koru ก็แปลว่าขดของใบเฟิร์นเหมือนเป็นสัญลักษณ์มากกว่าสัญลักษณ์ที่เกี่ยวว่าการเริ่มต้นใหม่เหมือนขดใบเฟิร์นที่ค่อยๆคลายตัวออกผมเพิ่งย้ายมาจากเมืองนอกอยู่เมืองนอกมานานมากนะครับยี่สิบกว่าปี
อ่า อืม อืม
มันกลับมาที่นี่ปุ๊บมันทุกอย่างมันเริ่มศูนย์มันก็เลย น่ะชื่อเนี้ยมัน make sense
กลับมาแข่ง MasterChef เนาะ
เออไม่ใช่
อ๋อเหรอ
<laughs> กลับมาจริงๆแล้วกลับมาดูแลเรื่องอสังหาที่บ้านมากกว่า
อ๋อแล้วก็ MasterChef เข้าพอดี
ใช่ และไม่ใช่อีก
เอาไม่ใช่อีก
มาสเตอร์เชฟนี่คือไม่เคยอยู่ในหัวเลย
เอาเหรอแล้วมันแล้วมันจะพัฒนายังไงคุณถึงแบบเดบิวต์ตัวเองใน
เออ ก็
MasterChef จนเป็นที่รู้จักคนเยอะแยะมากมาย
ก็พอดีตอนนั้นปิดเมืองพอปิดเมืองแล้วเนี่ยธุรกิจที่เคย วางเอาไว้มันมันมันลงไปไม่เหลืออะไรเลย จากรายได้เจ็ดหลักเหลือ
อืม
ศูนย์ตัวเดียว
โห
ใช่แล้วทีนี้มันก็ไปต่อไม่ถูกคุยกับเพื่อนที่ออสเตรเลียเพื่อนออสเตรเลียบอกว่าเมืองไทยมีมาสเตอร์เชฟไหมอยากให้ you แข่งนานแล้ว
เพราะว่าเขาเห็นเราแบบพอจะมีฝีไม้ฝีมือเนาะ
เพราะทุกงานก็ทำให้เพื่อนกินหมด
อ๋อโอเค
ใช่เออฮะแล้วก็ทำเพื่อนอ้วนทุกคนเลย
แล้วก็พอเขาเปิดซีซั่นห้าปุ๊บคุณก็เลยมาสมัคร
เออ ก็ไม่รู้อะนะแต่ว่าตอนนั้นพอเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วเห็นว่าเหลือวันสมัครอีกแค่หนึ่งอาทิตย์ให้ทำวิดีโอทำทุกอย่างเร่งมากครัวก็ไม่มีต้องไปยืมบ้านคนอื่นเขา
อืม อ่าอ่า แต่ผมมารู้ insight ว่าเหตุผลที่คุณตัดสินใจเออ ขออนุญาตอย่างนะกูก็สมัครได้ว่าถ้าเกิดทำขนาดนี้คือคุณเห็นเทปออดิชั่นของคุณก๊อฟสัญญาใช่ไหม
<laughs> เออใช่ไปเห็นเทปของก๊อฟสัญญาแล้วก็แบบ
คุณก๊อฟสัญญาคือพิธีจากเดิมเป็นคนแข่งซีซั่นสองทุกวันนี้เป็นพิธีกรรายการเฮลิโคเนียหลายรายการมาก daddy daddy กอฟ daddy กอฟก็คุณไปเห็นเขาปุ๊บคุณก็เลยแรงใจว่าอ่ะ ออดิชั่นแบบนี้ผ่านได้กูก็ผ่านได้วะใช่ปะ
ใช่ Eggs Benedict โอเค
คือพี่กอฟอะทำ
<laughs>
egg Benedict เว้ยที่พูดละ insight ซึ่งเขาบอกว่าฮะ egg Benedict เหรอซึ่งสำหรับกูและกูและกูหลังอะถามว่าทำเป็นไหม egg Benedict อะ ถามว่ารู้จักไหมก่อนใช่ปะคือมันเหมือนว่าเราเห็นแบบตามร้านอาหารเช้าคาเฟ่หรือว่าโรงแรมเสิร์ฟอะคิดว่ามันง่ายทำจริงไม่ง่าย
เป็นไหม
ทีเนี้ยมาที่ Koru ร้านนี้ถามว่าอาหารคุณเป็นเขาเรียก Koru นะ Koru ทาปาสใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่ะคำว่าทาปาสบางคนจะยังไม่เข้าใจทาปาสคืออะไรฮะ
ทาปัสเป็นสไตล์การกินครับใช่ชื่อมันเป็นภาษาลาตินภาษาสเปน
อ่าสเปนอ่า
ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันเป็น มันเป็นวิธีการกินอาหารนะบาร์เซโลนาเขาจะกินแล้วก็เขาก็จะดื่มมากกว่าเพราะฉะนั้นเขาเน้นดื่มครับ
อ่า feel กับแก
ทุกสิ่งทุกอ้ย่างมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับแก้มจานเล็กๆจานเล็กๆจานเล็กๆและแชร์กัน
ม กับแก้มใจเล็ก
อือฮึ
ซึ่งมันก็ตรงจริตกับคนไทยที่ว่าชอบสั่งหลายอย่างแล้วมาแชร์กันชิมเล็กๆน้อยๆคุณก็จะมีเซตเมนูของคุณเนาะพี่แบทเนาะ
ใช่ อ่ามีครับมีถ้าอยากจะให้จัดให้ก็จะจัดให้
อ่ะอยากทำแบบ chef's table เป็นคอร์สก็ได้
โอ้ no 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 ไม่เอาแล้ว Chef's Table ไม่เอาแล้วปีที่แล้วลองทำ
ไม่เอา
Chef's Table แล้วเหนื่อยมาก
อ่าโอเคฟังเนาะเขาไม่ทำ chef's table แล้วเนาะ
ไม่อยากทำแล้ว
ก็คือเขาจะมีเมนูอยากกินก็จองมากี่คนก็บอกแล้วกันจบง่ายๆปะตามเมนู่ที่มีจบ
ใช ใช่แล้วเดี๋ยวจะจัดให้
ถ้าเขาจะแถมอะไรใหม่ๆเขาเขาก็เขาก็อยากแถมเองอะ
ใช่อยากมีอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวก็ตามอารมณ์ครับ
เนี่ย ถูกใจให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลเนาะ ใช่ปะ
<laughs> ใช่ถูกใจให้ฟรีก็มีนะ
เออ
บางทีแบบเขียนเขียนราคาระบุไว้อย่างนั้นน่ะแต่จริงๆแล้วคือแบบเอออยากให้อ่ะ
อ่ะ ทีนี้ก็เลยแบบอ่ะพี่แบรดส่งเมนูมาก็เลยแบบอ่ะพี่แบรดมีหลายอย่างมากแต่ว่าฉันไม่กินเนื้อเนาะสิ่งแรกที่ฉันสั่งของพี่แบรดก็เป็นทาร์ตไก่ทาร์ตไก่นี่คืออะไรพี่แบรด
อืม ไก่ที่เอาไป poach ครีมผสมกับมิโซะแล้วก็จะมีความเป็น
อืม
Asian เข้ามาหน่อยนะครับอูมามิง่ายๆครับแล้วก็ไปคลุกกับตัวซอสแล้วก็มี
อืม
caramelized onion
อืม
ที่เพิ่มความหวานหน่อยตัดกับเค็ม
อ่ะฮะ
แล้วก็มี balsamic ที่ผมทำเองจากหอมแดง
อืม
แค่นิดเดียว
บรรยายยาวมากซ่อมฉันไปถึงแล้วตอนเนี้ยดูเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใช้ส้อมดิหยิบขึ้นมากัดเลยได้ไหม
ไม่ไม่ฉันต้องแบ่งกินกันหลายคนเพื่ออนามัยเด้อเพื่ออนามัยเด้อ
<laughs>
เพื่ออนามัยเด้อคุณ
กินแบบฝรั่งเอาไปทั้งชิ้นเลยสิมีสามอันนะโอ้ก็แตกก็เละ
เดี๋ยวก่อน ต้องการกินกันหลายๆคนคุณใจเย็นเนาะคนไทยเนาะ
กี่คนล่ะ
เนี่ยมีหลังกล้องทั้งสองคนใจเย็นเนาะ
ก็ได้ไงไก่สามอันไง
แม่เดี๋ยวกันนะ ขออนุญาตอ่ะนี่ฉันได้ครบองค์ประกอบแล้วใช่ไหมน่าจะครบนะ
<laughs> ได้ครบแล้วครับได้ครบแล้วครับได้ทาร์ตด้วยครับ yes yes
อ่ะ นี่นี่นี่ นี่ดูดิ เป็นทาร์ตของคาวแปลกปะคือเป็นแป้งทาร์ตของหวานแต่ว่าใส่
โอ้ย
component คาวข้างใน
จริงๆแล้วตัวแป้งทาร์ตไม่มีน้ำตาลเลย
อ๋อทำมารองรับของคาวโดยเฉพาะอ่ะได
ใช้่
แป้งทาร์ตนะมันไม่ได้ร่วนขนาดนะมันต้องค่อยๆเคี้ยวแต่จุดเด่นนะความหวานของ caramelized onion ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย
จุดเด่นจุดเด่นคือสิ่งนั้น
yeah yeah
ส่วนผสมอื่นก็จริงตีกันในปากฉ่ำ
ตีกันในปากชาม
ตีกันในปากฉ่ำเออ เดี๋ยวขอชิมไก่แยกเนาะ
<laughs> อ่าฮะ
ความฝรั่งมากเกลือพริกไทยอ่ะ
yeah yeah
ก็ไก่ฝรั่งอ่ะ
อ่าฮะไก่ฝรั่งใช่ไก่ฝรั่ง
ไก่ฝรั่งคือเกลือพริกไทย
อ่าฮะ
ไอ้ creamy ข้างล่างอ่ะจริงๆอ่ะ มันไม่ทันรู้สึกมากว่า ความเด่นของ caramelized onion แบบมามันเลยหวาน
อือฮึ
อ่ะไปจานต่อไปฮะเอาอะไรก่อนดี
แซลมอนมูสครับ
ก็คือเป็นแซลมอนแบบ
ผสมหลับเนหลับเนคือชีสที่ทำจากโยเกิร์ต
อืม
เพราะฉะนั้นเวลากินแล้วมันจะไม่หนักมันจะเบา
อ่าแล้วต้องจิ้มกับขนมปังใช่ปะ
ใช่ ใช่แล้ว
ขออนุญาตเนาะ
แล้วตัวแซลมอนก็ผมก็เคี่ยวเอง
คุณใส่ caper ด้วยใช่ปะ
ใส่ capers ด้วยใช่
อ่ะ นี่ก็มีความแบบขนมปังจิ้มเหมือนจิ้มซอสครีมเนาะ
อย่า
เออเดี๋ยวลองดูดิ โอ้พอกินอาหารฝรั่งแล้วก็จะไม่ค่อยคุ้นค่อยชินเท่าไหร่นะชนะอืม
<laughs>
ขนมปังคุณขนมปังอะไรนะ
คือ milk bread
มันนุ่มขออนุญาตอีกรอบนะ
อ่าฮะ
เหมือนเปรี้ยวนำปะ
เปรี้ยวนำใช่เปรี้ยวนำ
รสเปรี้ยวนำต้องคนชอบเปรี้ยวทำนี้มันจะไม่ใช่ครีมมี่แบบเด็กอ้วนที่ฉันกิน
อืมอืม
คือต้องคนแบบเพราะมันเป็นความชีสโยเกิร์ตอ่ะ
อืม
มันจะเป็นความเป็นครีมแบบออกเปรี้ยวๆมันก็จะไม่เลี่ยนแต่ฉันเป็นเด็กอ้วนอ่ะชอบครีมเด็กอ้วน
อืม
เข้าใจปะ อ่ะอย่างนี้คืออะไรฮะ
อันนั้นคือแครกเกอร์ครับ ทำเอง
ก็คือ ยายหลังก้อนที่บอกว่านึกว่าถั่วเน่า
ก็ก็จริงๆมันก็พวกก็พวกตระกูล nut nut ตอนนั้นก็
ฉันว่ามันคือมันข้าวปลุกงา
มันก็เป็นงาดำ
เป็นข้าวปลุกงาอ่ะ
ใช่มันคืองาดำแล้วก็ข้าวโอ๊ต
อ๋อโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเนาะ
Yeah
นี่ มา นี่นะลองกินนี้บ้าง
yeah
อืม healthy จัดพูดเลย healthy จัดธัญพืชกรอบจิ้มโยเกิร์ตอย่างนั้นนะแก
เอวสิบสอง
เออ เพิ่งทันอ่ะเป็นเด็กอ้วนไงงั้นถูกว่า อันนี้ healthy ไปหน่อย
Healthy ไปหน่อย
ถือว่าผิด
อืม
เฮ้ยใช่มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
แล้วถูกว่าก็ทำเป็นเด็กอ้วนไง
กฎของเด็กอ้วนเด็กอ้วนรู
บางคนจะบางคนชอบเราไม่ว่าแหละทำเป็นเด็กอ้วน
อ่าฮะ อือฮึ
คือชอบครีมแล้วคือแบบครีม
เฮ้ยแต่ว่าโยเกิร์ตนี่คือไป concentrate มาแล้วนะจนแบบมันแน่นมากเลยนะ
เฮ้ยแต่กินไก่เปลือกส้มผิวส้มอร่อยต้องกินคู่ผิวส้มอ่ะเออเมื่อกี้พอตอนแรกให้ตัดมามันไม่ติดผิวส้มแต่
ก็ไม่ตายก็อุตส่าห์โรยไปตั้งเยอะตั้งแยะ
เฮ้ยแต่ผิวส้มอร่อย
แต่ไม่ทำไมไม่ติดขึ้นมาเลย
โอ๊ย กาผิวส้มอร่อยแต่ ยังคำเดิม healthy ไปสำหรับเด็กอ้วน
Healthy ไป
จานออก
ก็ดูคนทำสิครับ
สุดท้ายในคุณคืออะไรครับ
ปลากระพงครับเอาไปอบในกระดาษซอสเป็นพริกหยวกเผา
อย่าดราม่านะอุ้ยตายเชฟแบะเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อแล้วก็ไปอบเผาแก นี่คือกระดาษที่แบบพิมพ์หมึก food grade เนาะเขาใช้กันทั่วเนาะแกอย่าเข้าใจผิดนะว่าเขากระดาษหนังสือพิมพ์มาเผาเนาะ
ใช่ครับ food grade ครับ food grade ครับ
เออถ้าเกิดถ้าเกิดก็เดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวกลับบ้านวันนี้ถ้าฉันเข้าโรงพยาบาลก็ไม่รู้กัน
จริงๆอันจริงๆอันเนี้ยก็ใช้ขนมปัง dip ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนขออนุญาต
เดี๋ยว
ชิมปลากระพงและ
ได้ครับ
ซอสพริกหยวกของคุณก่อน
ได้เออได้เลย
นี่ เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
<laughs>
คือเป็นคนชอบกินปลานะจริงเห็นอ้วนอย่างเงี้ยชอบกินปลา
เดี๋ยว
แล้วพอปลาที่ทำดีอ่ะรู้สึกว่าเราชอบมันอร่อยดีแต่กินแล้วรู้สึกเหมือนเรากินแบบ เหมือนเรากินข้าวตามสั่งแล้วแบบหมูผัดพริกหยวกไก่ผัดพริกหยวกอย่างเงี้ยคือกิน อย่างนั้นเลยแต่มันมีน้ำมันถูกปะ
มีน้ำมันใช่มีน้ำมัน
เออมันมีน้ำมันอยู่ข้างในแล้วก็ แล้วก็แบบรสพริกหยวกชัดมากแล้วก็เหมือนแบบเปรี้ยวไปหน่อยๆปะ
เปรี้ยวไปใช่เปรี้ยวไปหน่อย
เฮ้ย อันน่าสนใจว่ะ
ๆอ่าฮะ
อยากให้มาเปิดประสบการณ์กินอาหารฝีมือพี่แบรดซึ่ง ในบรรดาของคาวนั้น ฉันกลับชอบตัวนี้ว่ะเพราะว่าซอสพริกหยวกเราไม่เคยกินอืมแล้วก็ปลามก็ดีดีอย่างเงี้ยเออตัวทาร์ตก็อร่อยนะแต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่า
Yeah
healthy
<laughs>
ก็คือใครชอบ healthy ก็คือได้ นี่เลยมันเป็น feel กันนะอืม เนาะแต่ว่ายังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวพี่แบรดจะเอาของหวานมาเสิร์ฟฉ่ำๆให้เราได้กินกันซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ฉันรอคอยมากพูดเลยอีกสักครู่ฮะ
โอ้
ไม่ต้องงงทำไมแบบเสื้อเปลี่ยนไป
<laughs> ใช่ทำไมเสื้อเปลี่ยนจำไม่ได้
ฉัน ฉันทำไฟหายจ้ะ
<laughs>
เลยต้องกลับมาหาพี่แบรดอีกครั้งหนึ่งพี่แบรดบอกว่าหาเรื่องกินคุกกี้หรือเปล่าบอกไม่ได้หาเรื่องจ้าทำไฟหายจริงจ้า
ทำไฟหายแล้วไม่รู้ทำหายเยอะหรือเปล่า
เออก็เลยแบบให้พี่แบรดอบคุกกี้ให้ใหม่วันนี้
ครับ
อ่ะคุกกี้มีสามรสเริ่มจาก
<laughs> เริ่มจาก
ตัวนี้มันมีสองสีทำไมมีสองสีอะ
เอ่อ coconut almond แล้วก็ส้ม
ตักคุกกี้
yes
เนาะ
อ่าฮะ
คือวันจริงพี่แบรดบอกอยู่แล้วเขาเสิร์ฟอ่ะเขาก็จะเอาไอติมโปะเนาะแต่ความที่วันนี้ฉันอะหลายสิ่งก็เลยแบบอ่ะพี่ขอแยกไอติมให้หนูหน่อยแล้วกัน
ใช่ ได
เนาะแล้วก็จะนานนิดนึงตอนนี้ก็คือแบบไอติมก็คือละลายหมดแล้วจ้ะ
้ ใช่ก็ละลายแล้ว
เออเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอ่า
โอ้ได้
เกกังสุดๆอ่ะ ชิมเนาะโอ้โหจะเอาไงก่อนดี มีอ่ะขอชิมตัว coconut almond ก่อนเนาะ
ตัก คุกกี้คือ เอา yes
coconut almond นี่คือนี้สีขาว อืมมันคือแป้งอัลมอนด์แล้วก็มีเหมือนแบบ มะพร้าวแห้ง อารมณ์มะพร้าวมะพร้าวที่เนื้อขูดเนาะ คล้ายๆเหมือนขนมไทยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ได้จากโรงงานที่เขาขายกะทิ
อ่าเออใช่ใช่แบบมาจากขูดกะทิมาจากคั้นกะทิใช่ไหม
ใช่เขาทำให้พอเขาคั้นกะทิไปหมดแล้วมันจะเหลือแต่กากอย่างเดียวทีนี้ก็จะเป็นไฟเบอร์ล้วน
อ่า อืมอืมอืม อืมอืม
อืม
อันนี้ส้ม ส้มมีความหอมอวนๆไม่รุนแรง อืมทีนี้ มาเป็น pair ทุกอย่างก็คือ
yes
pair ด้วยคุกกี้
ใช่
สองรสและไอติมส้ม
ใช่
ให้มันระเบิดในปากจ้ะดูคำก่อน มันยิ่งเสริมความส้มในตัวคุกกี้เข้าไปอีกอ่ะ อืมคือเป็น base นมนะไม่ใช่ซอเบต์นะ เอ้าแต่จริงนะกินเต็มแย่งก็ไม่ได้แบบ ไม่ส้มมากนะแต่ว่าพอกินรวมกับโดอ่ะ มันทำให้ความส้มยิ่งชัดขึ้น
ใช่ใช่
อืม
คือตัวส้มนี่ก็ใช้ส้มทั้งลูกทำ
อืม
คือเนื้อผิวมาหมดเลย
อืม
อืม
ได้
natural yeah
อ่ะหมดอ่ะแพรที่หนึ่งไปแล้วนะฮะ
ครับ
แพรถัดมาเนี้ยสีเขียวสีเขียวคือรสอะไรฮะ
ใบเตยครับ
โอ้ยคุกกี้ใบเตยไม่ค่อยได้เจอนะเธอ
เป็นคุกกี้ยุคแปดสิบนะ
มันไม่ค่อยเจอเพราะพอใบเตยมีความขนมไทยไงนึกออกไหม
ใช่
อ่ะทีนี้คุกกี้ใบเตยจะให้แพรกับไอติมรสไหนฮะ
เอ่อสีเขียวครับ
โทษนะสีเขียวคือรส
รสมิ้นท์ครับ
รสมิ้นท์เฮ้ยใบเตยกับมิ้นท์มาจากไหนแจงเอาแล้วไง
<laughs>
เอาแล้วไงอ่ะ ขอชิมคุกกี้ใบเตยเปล่าๆก่อนเนาะ นี่ มันเป็นซอสคุกกี้นะเธอ
ใช่ soft cookie
เนื้อมันก็เลยจะแบบ นิ่มๆเนาะ
ก็ไม่มีใครทำอ่ะ soft cookie ใบเตยมีแต่ทำแบบคุกกี้ใบเตยแบบคุกกี้เนยใบเตย
อืม คุกกี้แกะเออคุกกี้เนยกรอบใช่ไหมอืมเฮ้ย
ใช่
เนื้อคือแบบ หอมใบเตยเลยนะหอมเลยนะแต่ไม่ได้หอมรุนแรงนะ แล้วอยากรู้ว่าแป้งคุกกี้นี่มีความพิเศษไงฮะ
แป้งคุกกี้เนี่ยเหรอครับ
เออ
ก็ทำเป็น แบบ soft cookie dough อะ American style
แล้วตัวแป้งมันก็คือเป็นแป้ง
คือมาเป็น soft เลย แป้งใช่ป่ะ
อืม
แป้งมันก็จะมีผสมแป้งข้าวลงไปนิดนึง
อ๋อถึงว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ typical แบบคุกกี้แป้งสาลีอ่ะ
no no มันจะรู้สึกว่าเนื้อเนื้อมันจะเบากว่าหน่อย
เออก็เลยรู้สึกว่ามันก็เลยก็เลยถามว่าแป้งคือสูตรยังไงเพราะว่ามันไม่ใช่ typical คุกกี้แป้งสาลีอ่ะ
ใช่ typical แป้งสาลีรู้สึกมันจะย่อยยากไปหน่อยพอเป็นแป้งข้าวผสมด้วยมันจะรู้สึกงอย่อยง่าย
อืม อ่ะ
yeah.
ไอติมนมมิ้นท์กับคุกกี้ใบเตย เอาจริงปะ
อือฮึ
มิ้นท์ชัดนะ
อืม
ได้ความไอติมมิ้นท์ก่อนแล้วก็ความหอมใบเตยมาทีหลัง
อือฮึ
คือตอนแรกอินเนี่ยเป็นคนกลัวไอติมมิ้นท์มาก
yeah
เพราะเป็นคนไม่กินไอติมมิ้นท์
yeah
แต่เนี้ยเป็นมิ้นท์ที่ชัดแต่รับได้
ใช่
ไม่ได้เบาด้วยนะไม่ได้เบานะแต่ไม่หนัก แล้วเป็นแบบมิ้นท์ที่ชัดแต่รับได้ มาถึงสุดท้ายฮะ
เพราะมันใช้มิ้นท์จริง
เห็นซี อืม
มันไม่ใช่มิ้นท์แบบไอ้
ไม่ใช่ไซรัปไม่ใช่แต่งกลิ่นใช่ไหม
ไม่ใช่แต่งกลิ่น
อ๋อคือใบมิ้นท์
ใช่
อ๋อโอเคอย่างนี้นี่
ทำทำยากนะ
นี่ อ่ะ ท้ายสุดฮะสีนี้รู้เลยนะฮะไม่เป็นรสเลยเลยนอกจากรสช็อกโกแลตแน่นอน
ใช่
สีขนาดเนี้ย ไม่ช็อกโกแลตกี่โมง
แต่เนื้อจะต่างจากคุกกี้ช็อกโกแลตทั่วไปนะ
อ๋อเดี๋ยวชิมก่อนนะ มันคือเหมือนผงช็อกโกแลตที่อยู่ในโอริโอปะ
ขายใช่
เออมันมีความ
แต่มันจะออกเป็นแนว soft cookie เหรอ
อืม
ไม่เหมือนกับโอริโอไปแหละ
คือรสรสรสมีความแบบโอริโออ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็นคู่กับไอติมตัวนี้ฮะคือ
เนยครับ toasted butter
ไอติมเนยอ่ะไม่ได้หา
ไอติมเนย
ไม่ได้หากันง่ายๆนะจ๊ะ
ใช่
อ่ะ ขอชิมพร้อมกัน ว่าจะเป็นอย่างไร มาฮะ นี่ เวลาเป็นโอริโออ่ะพอกัดปุ๊บมันมีความเป็นผงละเอียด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 อันเนี้ยก็ใช่ ผลิตซาคุเกียบโดมาจากเกาะเกาะแน่นแน่นเหนียวเหนียวนึกออกไหมแต่พอกัดตัวเนี้ยกับตัวสีดำนะ
อือฮึ อือฮึ
รู้สึกมันจะถึงความแบบผงละเอียดของโกโก้สีดำ
yes
นั่นแหละ สามรสก็คือ ดี ดีเลยแต่ว่า ถ้าเป็นเด็กอ้วนที่ชอบแบบโอริโอนะ ตัวนี้เลย
ใช่
เด็กอ้วนโอริโออ่ะคือเรากินเป็นคนชอบกินโอริโอปั่น white malt โอริโออยู่แล้ว ทีนี้คือแบบ ถูกใจสายโอริโอเลยนะก็คือ
ใช่ครับ
ชอบ ส่วนใบเตยอ่ะมันมีความแบบพิเศษ
อ่าฮะ
มีความพิเศษใบเตยอ่ะมีความพิเศษเพราะว่ามันแบบมันใบเตยส่วนตัวคุกกี้มะพร้าวอัลมอนด์อ่ะนึกออกแล้ว มันในคายนี่เว้ย บ้าบิ่นไทยที่ไม่ใช่บ้าบิ่นปัจจุบันนะ
Yeah yes
ปัจจุบันนี้บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนจริงๆมันคือแป้งจี่ถูกปะแต่บ้าบิ่นถ้าเกิดเรากินจริงๆอ่ะมันคือมันคือ
บ้าบิ่นที่ หนึบหนึบอ่ะ
มันคือหเนิบๆเอาไปอบ
ใช่
แล้วก็ใส่บีมะพร้าวถึนทึกขูดนี่แหละจ้า
Yeah
มันจะมีความคล้ายๆแล้วก็มีส้มมาตัดก็เป็นคุกกี้ที่แบบ
ใช่
น่าสนใจนะครับก็ ร้านนี้นะครับ koru ทาปาสเนาะก็ เปิดวันไหนบ้างฮะ
เปิดแล้วครับเอ่อเปิดตามใจเจ้าของ
แรงมาก
แต่อ๋ออยากแต่ว่าถ้าถ้าโทรมาจองก่อนก็เปิดได้
ก็คือทุกวันไหมหรือว่าเฉพาะเฉพาะวันไหน
ไม่ทุกวัน
ก็คือทักอะไรเขาเรียกโทรมาถามก่อน
ก็คือโทรมาจองแล้วจะเปิดให้
โทรมาจองแล้วว่าเออสล็อตว่างวันไหนตรงกันหรือเปล่าแล้วก็มาคุยกัน
ใช่ ประมาณนั้นเลย
อ่าเบอร์โทรฮะหรือตอนไหนฮะ
เบอร์โทรใช่ไหมครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า
อืม
หรือไม่ก็เข้าไปใน Google Map แล้วก็พิมพ์ K R เอ้ย K O R U แล้วก็จะเจอ
K O R U แล้วกดโทรมาเลย
ใช่ที่ไม่ได้ active มากเพราะทำคนเดียว
เออเข้ามา
เพราะว่าถ้ามีลูกน้องก็ค่อยว่าไปอย่างอันนี้เรียกง่ายๆว่างานอดิเรก
เออ ใช่เขาเป็นสถาปนิกที่ทำอาหารได้นิดหน่อยแล้วก็เป็นนายแบบได้นิดหน่อยด้วย นั่นคืออาชีพเขา
ใช่
เนาะอืมฉะนั้นก็คือเขาเอาเวลาว่างจากการแบบว่าออกแบบใดๆอ่ะที่ได้เงินอ่ะเป็นหลักเจ็ดหลักแปดหลักอ่ะมาทำอาหารให้คุณกินอ่ะ
ใช่ ใช่
อืม
ประมาณนั้นเลยครับ
ก็คือเรียกว่าเอาเอาเงินเล็กน้อยๆที่ได้จากการออกแบบมาทำอาหารให้คุณกินแล้วก็มาเอาเงินคุณต่อจ้ะ
<laughs> ใช่
เนาะยังไงมีโอกาสก็ ลองสอบถามกันมาก็ได้นะครับก็
ครับผม
ฝาก koru ของพี่แบรดไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok ครับ อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนและใครฝากติดตามกันด้วยวันนี้ Bryan และพี่แบรดขอลาที่เงียบ koru ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ